ลมมาลีพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ว่า เจ๊สายถ่าย ถ่ายวนไปเวียนมาเจ๊ดำ อ่า หยัง น้องโพสียายแปรทำไมไม่ไปถ่ายบ้านสีเขียว ไปน่ะไปคุมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งสามเทื่อก็ไป แต่บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เรือนเขานั่นก็ช่องห้าหกเจ็ดช่องนะ เราไปถ่ายพี่น้องสิเบิ่งอยู่บ่หึ คันบ่ไปเพราะว่าบ่ไปคันไปโอ้ยคันไปถ่ายแล้วบ่เบิ่งแล้วระวังเด้อ สบายดีพี่น้องจะแม่นหาแต่เรื่องแต่ละหาแต่เรื่องแต่ราวมาเว้าเนาะพี่น้องเบิดแนวเว้าแล้วบ่ สามเทื่อแล้วมื้อนี้เข้าไปในร้านสีเขียวน่ะมื้อนี้นะพี่น้อง แต่ว่าซื้อน่ะก็บางมื้อซื้อมื้อหนึ่งสองมื้อซื้อพี่น้องบางมื้อก็เซ็น หาแต่เรื่องมาเห่าหลาย เมื่อยได้เฮ้ยหมุนมัดได้ บ่ให้ถ่ายวนเวียนกับเอื้อยน้องสิไปถ่ายอยู่เทิงผาพุ้นว่ะ เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ว่ากูนั่นบ่ไปไสถ่ายวนเวียนแต่ หาเจ๊ดำหายายแปรเอ้า บ่มาหาเอื้อยน้องบ่สิให้ไปหาอั่นเทวดาทางใดเว้าควงแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องบ่ให้หาพี่น้องก็ลงนรกพู้นแหล้ว
อย่าๆ <laughs> ยี่ พี่น้อง
ทำไมนะพี่น้องไปพี่ภาษาคุณเนาะ
เอ้า โอ้ยพี่น้องกันยังมีพี่พี่ประชากันยังมีพี่น้องอยู่เด้อ
อิ๊ว เออบ่ได้อึดเด้อเฮ้ย
โอ้ย
ลงนรกแล้วบ่
ลงนรกน่ะหลายโพดแล้วแห่งหลายพี่น้อง
บ่ให้ไปหาเอื้อยหาน้องสิให้ไปหาไผ
อืมจักสิให้ไปหาผู้ใดพี่น้องจักสิหาเลาะไปทางใดซะเฮามีหน้าที่ถ่าย YouTube ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องสิเอาอิหยังมากมายเนาะ เอ้ามึงนึ่งข้าวติเฮ้ยน่ะ
บ่ตั้งไฟต้มมาม่าให้ละ
มื้อนี้เจ๊ดำบ่ได้ไปไสพี่น้องเจ๊ดำอยู่เถียงคนเดียว ไก่ทองกับแม่กับพ่อเมื่อบ้านปัง เจ๊ดำอยู่เถียงคนเดียวมึงเสียยังเฮ้ย
ตื่นมานะวน
ประเด็กมาจับ
หึ
วนวนกับพ่อแทนพ่อเมื่อปัง ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ป้าไอ้ป้า
<coughs>
ป้าในแม่เขาพยายามเบ็ด
พี่น้องมาซื้อกบซอยพ่อไก่ทองหน่อยเด้อโลละสองร้อย
กันว่าอัน
นี่คือกบตัวใหญ่เนาะ
แม่นพ่อไก่ทองไปใส่เบสบ่ได้ซื้อนมให้ลูก กลับไปฉีดยาหาแต่หมอ
ซื้อซื้อมาแจกแขว่องเลยนะพี่น้อง
<laughs> เฮ้ย
จนแขว่องนี่
บ่นั่นก็ไปหาแต่หมอมื้อหนึ่งสองเทื่อก็ไป อัน
ช่องมือเรียนติด
เอออันพ่อไก่ทองน่ะป่วยบ่ฮู้สาเหตุพี่น้องเอ้ย
บ่กล้าไป
โอ้ยกูว่าก้นมึงน่ะมันคือมีรูเข็มป้อนลงกูว่า
โอ้ยมันบ่กล้าไปตรวจมันยากบอกให้มันไปตรวจ
ล่าสุดน่ะไผๆก็อยากให้พ่อไก่ทองน่ะไปตรวจเอ็กซเรย์เบิ่งมันบ่กล้ามัน
มันบ่กล้ามันว่ามัน
มันย้านมันรู้โรคแล้วย้านมันอ่าตรอมใจตายปะลูกปะเมียว่าซั่น
มันจะ
เจ๊ต่วนมาแล้วก็หาบุกครัวเจ๊ดำพี่น้อง เอาปลาแดกเมื่อจ้ำ
สบายดีพี่น้อง
มึงกินข้าวกันยังเฮ้ยเช้านี่
คุณครู
มานะ
โอ้
กับจีกับพุง
โอ้โอ้ พี่น้องอาหารเจดำ
ก็ยังว่าปิ้งเขียดของเช้าหล่ะป่อนตั้งแต่กล้องขึ้นมาเฮ้ยน่าจะปิ้งเขียดตัวน่ะเฮ้ยปิ้งเขียดตัวคือคายสิแบบว่า
นี่เฮ้ย ใช้เขียนนะอันนี้
เออ
โอ้ยกูก็กินบ่ลงแล้วเฮ้ย
มันบอกมีตัวใหญ่มันเลยคายสิ
บ่พี่น้องโตเขียดนั่นบ่สามารถอีกก้อยฮะบังแน่
แต่กบมันมีแต่ตัวใหญ่มาดู
โอ้ย คันป่นกบใส่น้ำไม่สมนะกูเลยอยากซาลาไหมเด้อซุย
กบกูก็บอกกินอยู่แล้ว
ยินบ่ตายก็บ่ให้ทานคันป่นกบใส่น้ำไม่สมนะ
กบกูก็บอก
เออบอกว่าเนี่ยนะแรกกูสิ
เออ
กูตายก็อย่ามาป่นใส่นางให้กูกินเด้อ
เอา
ลอกนาง
มึงให้แก้เสือ
เออ
พี่น้องเจ้าตัวว่าตายให้แก้เสือ ให้แก้เสือป่นให้มันคันป่นบ่แก้เสือน่ะบ่กินว่าซั่น
ปิ้งกับปิ้งกับแก้เสือ
กูน่ะบ่ให้ป่นใส่น้ำไม่สมกูบอกไว้โลด คันอีแม่เม้งน่ะมัก
แม่แม่น้องยุกินะว่า คันตายปะน่ะแน่ใส่อันหัวโลงหัวน่ะถั่วเลียนเด้อแม่เฒ่า ว่ามันบ่มีถั่วเลียนนี่เด้อชนะว่ะ มึงบอกกินยังแน่มึงบอกกูมาดู
เอาเว้าม่วนเว้าหัวกันเนาะกูมักนะเด้อสูว่าข้าวปุ้นกับหมูกระทะว่ะ
กูจะเอาใส่ให้มึงว่ะ
อันซี้นงัวซี้นหยังน่ะกู กูบ่เอาเด้อว่ะบอกกันแหล้ว
เออตอนนั้นแหล้วกูแห่งจะเอาใส่ให้เอง
มันผักเลยเลย
โอ้ย
ตับซอยตับพอ
ว้ายกูก็กินเองหมดแล้ว
ซี้นงัวน่ะบ่กินว่ะมักข้าวปุ้นกับหมูกระทะว่ะ อืม
โอ้ต่อกูลาอยู่พี่หนานี่บ่จักก็ได้กูกะ
โอ้
อืม
ต่อปีต่อเก่าตัว
โอ้ยของกูยังหมัดอีกพี่หนากับบ่เบิด ยังกูจักไว้พี่จัง
ลมแห้งแห้งเนาะ
เออ
ทงอันเฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ย พวกรับจ้างน่ะขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้ว
เออ
ไปคือ
เสี่ยวแม่มินี่นั่น
อุ้ยขึ้นแต่หึง
บ่ เพิ่นได้อันสี่ห้าคนพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อใหญ่อันนั้นก็มัดอยู่เงิมๆอยู่
ไปมาหยานพ้นมาฮะ
แต่ลอยปลาอยู่ดอกเนาะเฮ้ยเนาะถุงนี้เนาะ
ว้ายนางได้หกเจ็ดสิบพอแห้งเลยนางจะไปโฉบ่
อืม อันนี้มักโม่ตั้งแต่อัน รุ่นตะมิดพู้นพี่น้องอันมักโม่น้องมอสอันบ่าวบอยไลฟ์สดแต่รุ่นตะมิดเห็นไลฟ์สดอยู่ได้มื้อนี้นะ
อัน
อืม เจ๊ดำผ่าไว้ให้มันสุก
แม่ แม่เอาลงมามักโม่สองหน่วยแม่ว่าอีซี่แกน้อยชื่อไหมักโม่สองหน่วย
อืมของเฮาก็ได้ห้าร้อยบาท
ว่าแล้วก็พากินหน่วยหนึ่ง
ห้าร้อยบาทแล้วจักได้บักโม่จักหน่วยเนาะให้เจ๊ดำสามเจ๊ต่วนสองแล้วก็ ให้อ้ายพอดีแท็กสาม แล้วเหลือสองหน่วยสุดท้ายนะมาผ่าให้คนงานกินเฮ้ยมื้อละหน่วยละหน่วยจ้าง
มาซื้อกบไป
อย่ามาว่าให้เองตัวเฮ้ย
สองมื้อ แม่บักดำ
ตัวมาให้เองนี่ไก่อันเสียวเอื้อยโต
<laughs> แล้วแต่เลย
มาซื้อกบมันเด้อซอยบ่ไข่นี่เด้อ
แล้วแต่เลย จับด้วย อยู่ไฮก็มีอันนี้ต่างหากพี่น้องอยู่ไฮก็มีอยู่
กูมาค้า
ตัวนี้กลมหักคา โลสองร้อยพี่น้องมีอยู่เดี๋ยวประมาณสามโลมาซื้อซอยเด้อพี่น้อง
ว่าหนานาโดดแก่ขาวนะเฮ้ยบ่ให้ลุงจอยท่วงไม่ใช่
มาซื้อซอยนะพี่น้อง
มือหนึ่งห้าหกคันลุงจอยว่ะทางเส้นนี่มันดีบ่เฮ้ย
หากจะ หากจะแก่ไปใส่
แกไปโคกชี้แล้วเขามีแต่เที่ยวทางนี่
มาซื้อ มาซื้อซอยเนี่ยพอได้ซื้อยาพอได้ซักยา
อืมพอได้ไปหาหมอว่ะไหม
อืมพอได้ไปหาหมอ
อืมหมอก็เสียตลอด
อืม บ่ขายบ่ได้ไปเห็นหยังดอกพี่น้องขายไปหาหมอ
อันนั้นน่ะ
อืม
น่ะขั้นที่ช่องน่ะบ่เต็มปานใดน่ะ
อืม อันได้นมลูกอะที่มาเทียนไว้ตลอดจะเฮาบ่ได้มันสิอยากกินสู โพดโพนะ
คือมัน บ่จักกลัวพ่อบ่จักหาให้ลูกกินบ่สู
โอ้ยคำมันหยามันใคร
อืม
นมกล่อง
เอาเสาเนี่ยตวนตวนหมองมันนอนกินนะในในหมองมึงนั่งในรถไถนะนอนถากิน
อันตายรถไทยนะ
นอนถากินนี่
มันขายกินนม
พ่อน่ะไปเอานมมาให้กิน
ใครนม
นมเต้า
การกลางคืนก็มันอยากก็มันได้หิวเลยบ่ตีเสือผ้ามือมันแสเลยได้
นมเต้านมเต้าไข่นมเต้า
บางคนว่าเป็น
อันหัวนมน่ะก็ลงพี่
กลัวยังยากมันสิยาบ่กะ
บ่ยาง่ายดอกของคนบ่กินข้าว
อัน
คนบ่กินข้าว
ซื้อแม่ไปซื้อให้กองใหม่ก็บ่กินเฮ้ย
อืม
เต้านมน่ะ
เขาถือมาจากแฟนจ้ะ
อืม
บ่แม่น แต่
แพ็คหนึ่งได้แกเอานั่นน่ะ แพ็คหนึ่งน่ะบ่พอคันไปเบิดมื้อน่ะ แก๊สเท่าใดก็เฮ้ย
สามร้อยปลาย
จะเอานะฮะบางที
สามร้อยปลายบ่ตวน
อืม
อืม แก๊สหนึ่งประมาณฮอดบ่สามมื้อ
บ่ฮอด
บ่อ่า
ร้านยายมังมีนา
อืมบ่กินหยัง
นุ่ม นุ่มยังก็บ่กินว่าแต่สิกินข้าวปลา
โพูน
นุ่มยังก็บ่กิน
ร้านยายมัง
มันจะเป็นในแนวมันใหญ่นี่ว่ะ
อืม กูไปค้นตู้หยังออกมาเฮ้ยเต็มรถไถหนึ่งได้ตู้เสื้อผ้าอีแม่แล้วก็ได้ตู้จอกได้โทรทัศน์ ได้อัน ตู้เสื้อผ้าอีลอย
เสื้อผ้ามันใหญ่นะเบิดบ่ถูก
ยังสองสามตู้อยู่ใน
อีหาได้เมื่ออยู่
ได้สินพื้นหนึ่งบ่ดำ
แม่อายก็ได้ฉีดแล้วนุ่งถ่ายรูปมันเด้
อืม
ซื้อเอาไปคือบ่เอาให้มันหาให้มัน
เสื้อบ่มี
เสือหยังเสือให้ลาวนุ่งให้ลาว
ให้ลาเบิดเหลือเท่าในตู้สองสองสองตู้บ่คือตู้หนึ่งนี่แหละ ชิ้นน่ะยังหาหกพื้น
สินใหม่แล้วนะ
อะ อยู่ในตู้หั้นแหล้วในคันไดหั้นกูบ่ทันหามเข้าในเรือนซ้ำปะในคันได
กูสิมาเบิ่งก่อน
อืมไปหาเอามาใส่ของเรา เก็บ
โอ้ยเราบอกให้กูเอามาใส่อยู่
เก็บไว้เบิ่งไว้แยง
แต่ยังเรายังเป็นคนเราว่ามึงเอามาใส่
อันน่ะบึ้งกว่าน่ะกว่ามาน่ะน่ะเสียงเหลืองน่ะ
มึงเอามาใส่แล้วเราสินำมึงเมื่อ
โอ้ยกูใส่อยู่นะเสียแขนยาวแล้วกูไปใส่เกี่ยวเขา
<laughs>
เมื่อคืนนี้มาหากูอีกชู
ไป
ใหญ่ มันเนี่ยกูมาเอาชามเขาอะไรของปลาแกง มันพากูไปตักเอาปลาดุก
โอ้
เรียกออกปลาแกงเลย
เออพากูไปตักเอาปลาดุกตักเอาตักเอา มันแรกกูนอนชั่วมึงเมื่อมากกว่า วัดสินเออเฉพาะเราจะมาหากูว่ะ
คืนวานนี่กูพันนี่แล้วกูบ่ได้ว่าเมื่อวานนี่ กูพันว่ากูลงไปตักเอาปลานะลุมนะ
นั่นแหละมันออกปลาแกงเลย
ห่า เลขเวียดน่ะ
อืม
ตายาดอกเลขเวียดน่ะ
มีตั้งแต่ปลาดุกกับปลาโขเฮ้ย
อืม
เต้นเต็มคุ้มว่ะมันเต้นขึ้นนะ
ตัวให้กูเสียเงินอีกแล้วบักไก่กับตัวให้กูเสียเงินกูโบหกสิบพันพุสี่สิบสี่สิบเลขลาวกูไปซื้อวันพุธน่ะเด้
บัดเมื่อคืนนี่พัน เฮ้ยเมื่อคืนแบบพันว่าจูงงัวลงน่ะ
วันพุธหรือวันจันทร์นี่แหละ
ว่าจะเอางัวขวบน้ำหวยไปเรียกเบิ่งบ่คือควายงัวก็ตัวบ้านใหญ่ แล้วบ่งจะหนึ่งบ่คืองัวแล้วบ่จะหนึ่งบ่คือควาย
เอา ยาย
ลงนะมันก็นะแต่ว่า ลงนะ
มื้อแลงเลขลาวเด้อสุอย่ามาตัวให้กูเสียเงินอีกเด้อสุ
อะไรตัวเว้าให้ฟัง
บักห่าไก่สี่สิบสี่สิบมันเว้าผู้เดียวมื้อนั้นกูกินนั่น
แม่ แม่บักดำน่ะ
ปลาเผาหั้นเด้โทรให้อีดำลงไปก็บ่ลง
เฮ้ยจะมันออกยังบ่เฮ้ยเลขนะบ่
แม่เพิ่นว่าขึ้นมาเอามาโลดลงไปแล้วมันก็ย่างเลาะอยู่แถวเตียงน่ะตวน
เต้งโลพัน
สี่สิบสี่สิบสี่สิบเว้าสามเทื่อกูก็ไปซื้อแล้วเนาะก็บ่ถือ มันบ่ออก
มันออกเลขที่อยากอยู่มาแล้ว
จักดิโอ้โห
ถ้าแม่นว่าเลขออกผึ่งนี่กูบ่ได้เงินดอกจุเอ้ย
อืม
พันเพิ่นว่าจะพาลูกไปไกล ผึ่งแล้วมาตอด
แม่บ่ขอนน่ะ
แต่ละมาตอด
โอ้
ตอดลูกนะ
อืม
ตอดก็ตอดอะไรเราโอ้ยลูกกูตายกะกะปานนาไข่หนาบวมมาซะ
อืม
โอ้ขึ้นแต่หน้าครับเอ้ยก็แม่นว่าเลขออกผึ่งก็บ่ได้เงิน
อืม
บอกอันในคลิปแม่แกหน่อยมื้อเช้าเนาะดำเอ้ยกันต้มเป็ดเลย ชมขวงหัวมาไหนนะเฮ้ยเอ็งบ่ได้ไป
อืม สั่งเจ๊ดำว่าสิปั่นข้าวมื้อนี้มาเด้อเฮ้ยมากินต้มเป็ด อืม เจ๊ดำมันบ่ได้ไปซะมื้อนี้
เพิ่นสิฉลองหน้าแล้วเพิ่นว่า
อืม กูเลยมาถามไปนะเฮ้ยไปกินต้มเป็ดกูบ่ได้ไปดอกเฮ้ยว่าซั่น
เขาชัวนะ
<coughs>
เอาปุ่นมาหาทงแถวกอขาก่อน
เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่เฮ้ย
แล้วปั่นข้าวแล้วก็มือใหม่มันก็สิลงมา แก่ขี้กระเยอะมันไปใส่หน้าไว้บัดนี้ตัวใดมันตายนะ
อืม
แก่ขี้กระเยอะอันนั้นขี้กระนั้นมันเด้
อืม
เพื่องเด้อซะมึงสิอัด
เพื่อนก็ว่าสิบ่ได้อัดว่าสิบ่อัดแล้วบ่มีเงิน
ก็อัดเอากูว่าล่ะอันนั้นพอให้งัวกินบัดอันยามนั้นน่ะ
มันบ่กินงัวกูนี่เอามือให้มันยังบ่กิน
บัดน้อย โอ้ ก็ขายเอาโลดซะสะกองเฟืองน่ะ
มันเคยกิน
ไผซื้อแล้วก็ขาย
เอาเอาไว้ท่าน
อืม
ท่าน
กองเฟืองน่ะขายโลด
มันบ่มีเงินอัดได้อัดกัน เป็นเท่าไหร่
พันหนึ่งก็ว่าไปอ้าวก้อนยี่สิบบาทบ่แม่นติ
เศร้าฮะ
โอ้ยี่สิบห้าอะไร
เอาคุณก็เจ้า
อยู่ โพดโพดอกนะซุ
โง่เลยเดี๋ยวเงินจะมาอัด
กูก็ย้านบ่ได้อัดดอกปีนี้ ตอมๆเข้ากันแล้วก็เฮ็ดรั้วอ้อมไว้
เออ
เฮ็ดคาแคมต้นขามหั้นแหละ
อืม
บ่มีเงินอัดเฮ้ย
มันก็คือบ่เห็นห้าคันว่าบ่เห็นอ่าน
บ่เฮ็ดมันก็สิเน่าเน่าแต่ทางพื้นมันแหละ
น่าจะตั้งพื้นเนี่ย
อืม หลังมันก็กูสิเอาผ้าต่างปก
แก่เขาเป็นกึบ
เอามือประจักคือบ่ได้ดำมันนะตอกนะ
บ่เข้าใจ แก่เอาคืออีกระเทยน่ะเป็นไดเอาแยงน่ะฮุบเขาเต็มแยงแล้วก็ลากก็บ่เห็นสิเต็ม
บ่ได้เฮ็ดเฮ้ยบ่ได้เฮ็ดอันคอกมันไว้
เนี่ยไม่ใช่เอ้ย
ฮ้านมันนั่น
มองอย่ากองมาเห็นหะมันไว้
อือ
ลงไปทางลุม
เขาไปเฮ็ดห้านอยู่ไสนะอันกดน้องเขาเฮ็ดห้านติ
เฮ็ดนั่นแหละ กระท่อมมันเพื่องของอีไข่นะ สิบ่เฮ็ดจั่งใด
ที่ปั่นลงไปเลยแล้วเนาะ
บ่เลยเขาก็ฮุบจะแยงเขาก็ปั่นอยู่เดินไปแล้ว
เออ
ฮุบจะแยงแล้วก็ลากเข้าไป
ลากเข้าไปเทไว้
พี่น้องเก็บภาพไว้เพียงแค่นี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า
เออ แล้วก็เหยียบลงน้ำ
<coughs>
อืม